คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับออกพร้อมกันนะครับในงวดประจำวันที่1นะครับมิถุนายนพ.ศ. 2565นะครับก็ได้ออกพร้อมกันนะครับรัฐบาลไทยก็ออกวันที่1นะครับหวยลาวพัฒนาก็ออกวันที่1นะครับวันนี้แอดมินก็จะมาขอโชคให้ FC พี่น้องนะครับกับเลขธูปหลวงปู่ทวดพร้อมกันเลยนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแนวทางลาวพัฒนานะครับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับเก็บแตก3ตัวนะครับออก191นะครับแนวทางเลขหวยลาวพัฒนาออก091นะครับก็ได้มีพี่น้องนะครับได้มีความโชคดีนะครับได้91นะครับกันยกช่องนะครับก็ได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับว่าอยากชมเลขธูปหลวงปู่ทวดต่องวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดให้ FC พี่น้องนะครับได้ชมไปพร้อมกันนะครับพร้อมกันเลยนะครับทั้งรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับก็รอชมไปพร้อมกันนะครับแอดมินก็จะจุดให้ FC พี่น้องได้ชมเลขธูปหลวงปู่ทวดไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับหลวงปู่ทวดนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัตติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็จุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูป หลวงปู่ทวดนะครับก็ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็สุดแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้ารับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันกับแอดมินนะครับเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ